วันนี้มานำเสนอนะครับกับแหวน เกล็ดนาคานะครับ ลายเกล็ดนาคา หัวเป็นพระนเรศวรนะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติก เลี่ยมแบบเลนนะครับ เพื่อที่จะมาทำตัวเรือน แหวนครับ สั่งได้ครับ สนใจชื่นชอบ แบบไหนหรือลูกค้าชื่นชอบสั่งลายแบบไหนนะครับ ตามใจลูกค้านะครับ แต่ลูกค้าท่านนี้ท่านบอกว่าเอาตามใจช่างครับ ช่างว่าแบบไหนก็ว่าแบบนั้นครับ ผมก็เลยจัดให้ กับแหวนเกล็ดนาคาครับ ลายเกล็ดนาคา หัวพระนเรศวรครับ เลี่ยมแบบกันน้ำนะครับ สามารถใส่อาบน้ำได้ หรือใครไม่มีหัวพลอยนะครับ อยากจะ เจียนะครับ เจียระไนเป็นหัวพลอย หัวแหวน หัวจี้ หรือหัวกำไลนะครับ ทางเราผู้ทองเลี่ยมกรอบพระ มีหินมากมายหลายชนิดนะครับ ที่จะให้ ท่านลูกค้าได้เลือก กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสะเก็ดดาวนะครับ หรือเทคไทครับ นี่ครับ หินโมกุลครับ เป็นหินที่ มีอยู่ กับธรรมชาตินะครับ สี มีหลายสีนะครับ หินโมกุลมีสีฟ้าสีขาว สีส้ม บางทีก็ออกสีแดงก็มีครับ โทนสีแดงแต่นี่สวย สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ หรือจะเป็นโทนเหล็กไหลนะครับ จะเป็นไหลนาคาไหลเรียกทรัพย์ หรือจะเป็นข้าวตอกพระร่วงทางเราก็มีนะครับ มากมายหลายอย่างหลายชนิด ใครที่ชื่นชอบนะครับ สั่งทำ เป็นหัวแหวนหัวจี้ หัวพลอย หัวกำไล แบบไหนสั่งได้ครับ 094 539 3089 นะครับ กับเบอร์ช่างชัย กับผู้ทองเลี่ยมกรอบพระนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ชื่นชอบ